ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเตือน การลดดอกเบี้ยของ Fed อาจไม่เป็นเรื่องง่าย กสิกรไทยคาดว่าในเดือนธันวาคมนี้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา Fed อาจจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้าแต่ความเป็นไปได้นี้อาจไม่ง่ายเท่าที่คิด เพราะเศรษฐกิจสหรัฐกำลังชะลอตัวลง และเงินเฟ้อสหรัฐก็ไม่คาดว่าจะเร่งตัวสูงขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ ในการประชุม FOMC ล่าสุด คณะกรรมการ Fed มีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ย สิบ เสียง ต้องการลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ และตลาดแรงงานที่สูงขึ้นแม้เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงแต่สเตฟานมิรอนคิดต่างไปกล่าวว่าควรลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเจฟ ชมิดก็มีความเห็นต่างกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความคิดเห็นในคณะกรรมการมีความแตกต่างกันมากขึ้น Fed ได้ส่งสัญญาณเตือนว่าจะหยุดการลดขนาดงบดุล คิว ที ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และระดับงบดุลจะปรับลดลงมาอยู่ที่ หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการลดครั้งละ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จะยังคงปล่อยให้หลักทรัพย์ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยค้ำประกันลดลงต่อไป แต่การปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนั้นยังคงมีความไม่แน่นอนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ขาดหายไปเนื่องจาก Government Shutdown ทำให้ Fed ต้องระมัดระวังและอาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยเพื่อประเมินผลจากการปรับลดดอกเบี้ยในอดีต ซึ่ง dot plot ก็สะท้อนให้เห็นว่าดอกเบี้ยนโยบายอาจจะปรับลดลงไปอีกหรืออาจจะปรับลดในเดือนธันวาคม การประกาศนี้ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐตอบรับอย่างเห็นได้ชัดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับสูงขึ้น และค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้น ซึ่งตลาดมองว่าโอกาสการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนั้นลดลงมากกว่าเดิม จากเดิมที่คาดว่าจะปรับลดดอกเบี้ยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือเพียง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ยังคงมุมมองว่า Fed อาจจะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ โดยเหตุผลคือเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอลงและเงินเฟ้อสหรัฐที่ไม่คาดว่าจะเร่งตัวสูงขึ้น ซึ่งผลกระทบจากการปรับขึ้นภาษีนำเข้าคาดว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ก็อาจจะเป็นกำลังกดดันให้ Fed ต้องมองน้ำหนักต่อความเสี่ยงด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต แต่ทุกอย่างนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับตัวเลขตลาดแรงงานและเงินเฟ้อที่จะออกมาในอนาคต เราจึงควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะมันจะมีผลกระทบต่อการลงทุนของนักลงทุนในระยะยาว